ค่ะการใส่รูปภาพของเราลงไปนะคะ โดยทั่วไปนะคะ ภาพใน Twitter จะเป็นภาพ default แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะคะ ก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนรูปที่เราต้องการได้ดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็เลือกที่โปรไฟล์นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้คลิกที่รูปภาพนะคะ จากนั้นคลิกปุ่ม Change it
เอาตังค์มา เอาตังค์ไปแล้วเหรอ
แล้วก็ Change Image นะคะ จากนั้นก็คลิก Browse
ยังไม่
แล้วก็ไปเลือกนะคะว่าภาพเราอยู่ที่ไหน
ไม่
แล้วก็กด Open นะคะ เมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วก็กด Save นะคะ
เอานี่ หมายถึงหน้าแรก
ค่ะ จะแสดงข้อความเตือนหลังจากบันทึกค่านะคะ แสดงภาพใหม่ทันทีนะคะ เราจะไปดูภาพนะคะ ให้คลิกที่โปรไฟล์นะคะ เราก็จะเห็นว่า Twitter ของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปภาพไปนะคะ
ใน